สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยๆ สภาพนางฟ้าจัดมาฝากครับ กับ Honda City Type C นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือที่สองแล้วนะครับ สภาพเรียกว่าดูแลมาอย่างดี เป็นตัวรองท็อปปี สองพันหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีนะครับ ราคาสดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สภาพสวยๆ เช็คมาทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ โทรได้เลยนะครับไลน์ก็ได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ ภายในใหม่ๆเลยครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วน ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวา พับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีครับ ภายในสวยๆสะอาดแบบนี้นะครับ มีที่พักแขนมาให้พร้อมนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถหลักหมื่นนะครับ คันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปคัดเองไม่ต้องเช็คเองนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ การันตีสภาพได้เลยครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อ ไม่น้ำท่วมครับ ภายในสวยสะอาด ภายนอกสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็เช็คมาให้แล้วนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยกันดูนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวาย่านนั้นนะครับ มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับ รถสวยสภาพดีครับ ลองชมดูได้นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ สำหรับ City ก็ใช้ง่ายอึดถึกทนอะไหล่เยอะครับ คันนี้สภาพเช็คมาให้แล้วครับ สวยตั้งแต่ตอนไปคัดรถนะครับ คือถ้าไม่สวยก็ไม่ได้ซื้อมาแบ่งปันนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็โทรเจรจาต่อรองนะครับ หรือใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เข้าไปศึกษาได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลทางการซ่อมบำรุงดูแลของแต่งของเพิ่มของเสริม ลองชมดูได้ครับ ศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คัดมาให้แล้วครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวโดนโกหกหมกเม็ดนะครับคัดสภาพสวยๆ ภายในงามๆครับ สะอาด เป็นรถที่ใช้งานได้ค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้ครับ อัตราการกินน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับ ฉะนั้นก็ลองคำนวณตรวจสอบดูนะครับ ว่าเหมาะกับใครหรือเหมาะกับท่านหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถสวยคัดสภาพเช็คพิเศษนำมาฝาก ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ท่านได้อ่านนะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถสวยคัดมาแล้วเช็คมาแล้วไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ รถเดิมๆรถเน้นใช้งานครับ ใช้ง่ายใช้สบาย อึดถึกทนดูแลไม่ยากไม่แพงครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรี โทรเจรจาได้เลยครับ